कथो <laughs> अथ मे हि सकारे हि अकारः आरो कृते अपि पोषय No. no. มาทานิมยังตังภะวันตังวาจายาภิหายตุงอุปภายคณมการเจวะพุทธานุสติในยันจักคารุอามาเสเทนะโมเัสสะภะคะวะโตอะระหะตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเัสสะภะคะวะ Nādā वा हे वायो गोवाे अधमण्या कुठा पृच्छिरोम हे गो धारा Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ

अङ्गमय अङ्ग मानुस विनयङ्कारमसे हे सोवा Nam quan tâm mà vị tinh thao mất sạch sau ta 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 ti cunai yo tao mất sạch tao bay mất tay มหาสกทาเจวิคาตาใจกสัมมธรรมะสรนณีเมิสาริันชีวิตัสิทังวันกันตุ้งจสัมมิธรรมเสวะสุนามกันเระ่มที่มสารนังหันยังกั

นะเมกุกรรมปะจะหังยะยังธัมโมปะจะการะหะตุอะเจยังตังกาลันตะเรสังขะริตุวะธัมเมอะนัมมยังสังฆานุสสิติยะอัญชะโรมะเสเหโสภะติมโนสะทอหะโสภะวะกะสังโฆโหมะชุมอะติตังโน I <speaking> know <in Spanish>

Sila dinamaba para Sayaga Maria nakana susutang, sangkola yamasapapaninang serenke mamutaman, adiya dosa kita yang wan kami si we oh

ปัณณมีทิสนาคาทายปนามาเเอเา

সাचा सुুধज পাवर นิมัยอินาประจวรเคนาลปาฐาลมังธัมมานะเสเจราตาธรมมาอิชารหณะกิโตเรามีความแก่เป็นธรรมนาอย่างไม่รวมคนความแก่ไปได้ อายาทิทาโมหิอายาทิคาระติโตเรามีความเจ็บเป็ธรรมดาย่าไม่รวงผลค,ความเจ็บไปได้มาระนาธาโมหิมาระนา,าธาติโตเรามีความตายจนธรรมดาอย่าไห้รวงผลความตายไปได้ สัพพปติยิรานะามารูวินาทาวุเราจะต้องทรราจากรณของชอบใจโดยการหมดทั้ง anyway, สิ้นยังต้องมาการิสันติใครทำทำในไวการายาดังลาากังวาดีหรือชั่วก็ตามแต่สัทธายาทางภิสันติ ตอนจาเต้นผู้รัาลุอธกัมั้นอ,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 อิมินาปุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้อุทิศให้อุปัชายาโคโุตราอุปัชายูภูเลิคุณอาจาริยุปาการาจาและอาจารย์ผู้เกือหนุน อาตาปิตาจยตาตกาทั้งพ่อแม่และบวงญาติสุริโยจันทิมาราชาสุนจันและราชาคุณวันตาณราปิจาคู่สรงคุณหรือสรงชาตพระมะมาราจินทาจา พรหม,มาและอินทราชโลกปาลาจาเทวตาทั้งถวยเทพและโลกบาลยะโมมิตามนุษาจาโยม,มาราชมนุษย์มีมัชตาเวริกาพิจาผู้เป็นกลางผู้จ้องราน สัพเภสัตตาสุขีอนตูขอให้เป็นสุขสามทุกทวนอาอยาทุกทนปุญญานิปากตานิเมบุญทองที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภาพนสุขังจติมิทังเทนตูให้สุขสามอยา่างล้น ขิปังปาเปทโวมะตังให้รู้ถึงนิพพานพรันอีมินาบุญญากรมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอีมินาอุทิเสนาจาและอุทิศให้บวงสากขิปังสุราเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตันตันหูปาทานาเจตานังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจยาวนิพานาต่อมาบางังกว่าเราจะถึงนิพพานนาสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ่งจากสันดาน่าตาจาโตภเวพเว,พเวทุกทุกภพที่เราเกิดผู้เจ้าจิตตั้งสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสเลโควิริยมินาพร้อมทั้งความเพียรเลิกเป็นเครื่องโคติเลดาย มาราลพันตุโนกาสังโอกาจะพึงมีแก่มูมานสิ้นทั้งหลายกาตุนจะวิริเยสุเมเป็นช่องประทุษสา้ายทำลายล้างกว่าเพียรจงพุทธาทีปวาวโรนาโทพระพุทธผู้บวรนาถ ธรรมโมนาโทวรุตโมพระ,พชชะพธระชชะธมโโ ang, รมที่พึ่อุูดมนาโทปัจเจกพุทโธจาประปัจเจกพุทธสมสร้างโคนาโทตโรมบังทบพระสงฆ์ที่เพึ่งพยองเตโซตามานุภาเวนา ด้วยอนุภาพนั้นมารกาสังรพันตุมาขอหมูมานยาได้ช่องทาสาบุญญาณุภาเวนาด้วยเดชบุญทั้งสิป้องมารกาสังรพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิดอัทรพิสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวียนแก่กันและกันเลยอัพยาปัชาหนนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาหนนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานางปริหารันตุ จงมีความสุกกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถอสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถออย่าได้มีเวียนแก่กันและกันเลยอ,อัพยาปัชชาโนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถออย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอ,อนีคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถออย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตตานางปริหะรานตูจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถอ